ที่เงียบสงบ เดินทางสะดวก เพื่อนบ้านดี เป็นคำพูดที่ทำให้กันตัดสินใจซื้อบ้านไม้หลังเล็ก ในซอยชานเมืองที่ไม่มีวี่แววรถรา พลุกพล่าน การย้ายเข้าบ้านใหม่ในช่วงบ่ายวันอาทิตย์ บ้านฝั่งตรงข้ามคือบ้านไม้เรือนไทยหลังเก่า บรรยากาศโบราณที่มีเสน่ห์ มีศาลาเล็กๆ และต้นพิกุลหน้าบ้านที่เริ่มโปรยดอกสีขาวลงพื้น เย็นวันนั้น เสียงขิมแว่วมาเบาๆจากบ้านตรงข้าม เสียงแหลมใสเป็นจังหวะพอดี ไม่เร่งรีบ ฟังแล้วรู้สึกสงบประหลาด สวัสดี หนู เสียงทักทายดังขึ้น กันหันไปเจอชายชราในเสื้อคอกลม สีขาว กับโจงกระเบนนั่งอยู่ในศาลาเก่าๆ หนูเพิ่งย้ายมาเหรอ ครับคุณลุง ลุงอยู่ข้างหลังนี่เหรอครับ อยู่มานานแล้ว เล่นดนตรีทุกวัน ถ้าหนูรำคาญก็ขออภัยด้วยนะ ไม่เลยครับ เพราะดีด้วยซ้ำ ผมชอบเสียงดนตรี ลุงยิ้มก่อนจะเดินมาส่งของพัสดุที่มาผิดบ้านให้ อันนี้พัสดุเขาส่งมาผิด น่าจะเป็นของหนู ชื่อกันใช่ไหม เห็นว่ารถส่งของอะแวะบ้านลุงก่อนผิดบ้านบ่อยๆ ขอบคุณครับ และนับแต่นั้นมา ทุกวันเวลาราว6 โมงเย็น คุณลุงจะออกมานั่งเล่นขิม และทักทายกันที่เดินกลับจากทำงานเสมอ เป็นกิจวัตรที่กันเริ่มคุ้นชินและอบอุ่นใจ หลังจากย้ายมาอยู่ครบ2 สัปดาห์ กันเริ่มรู้สึกบางอย่างแปลกไป ตอนกลางวันเสียงขิมยังคงเล่นเหมือนเดิม แต่ตั้งแต่วันจันทร์ เสียงขิมกลับดังตอนดึก ราวเที่ยงคืนหรือมากกว่า ทั้งที่ตอนกลางวันไม่เคยได้ยินแล้ว กันแน่ใจว่าเขานอนไม่ผิดเวลาแน่ๆ เขาตื่นมาเพราะเสียงขิมนั้นลอยเข้ามาแผ่วๆ เหมือนมาจากใต้ถุนบ้านตัวเอง แต่เมื่อออกมามองก็เห็นศาลาของลุงยังปิดไฟ ไม่มีเงาใดๆเลย เช้าวันถัดมา กันพบพัสดุวางไว้บนโต๊ะหน้าบ้าน พร้อมโน้ตเขียนด้วยลายมือโบราณว่า รับไว้ให้แล้วนะ กันเริ่มรู้สึกไม่ปกติ เพราะเขาไม่ได้สั่งอะไรช่วงนี้เลย กันเริ่มสังเกตว่าบ้านของคุณลุงนั้น ไม่มีแสงไฟใดเปิดมาตั้งแต่วันเสาร์ แต่เสียงขิมยังคงดังเรื่อยๆทุกคืนในเวลาเดียวกัน เขาลองถามคุณป้าเจ้าของร้านชำที่หัวมุมซอย บ้านลุงสายันน่ะเหรอ ใช่ครับ คุณลุงแกเล่นขิมทุกเย็นเลย ผมเคยทักแกบ่อยๆด้วย คุณป้าคงเงียบไป ลังเลที่จะตอบ น้องไม่รู้เหรอ ลุงแก เสียไปแล้วตั้งแต่ก่อนปีใหม่ ไม่จริงมั้งครับ ผมคุยกับคุณลุงทุกวันเลย ฉันไปงานศพลุงมาเองเลยนะ ร่างก็พบตอนเช้า แกน่าจะหัวใจวายตอนกำลังเล่นขิมนั่นแหละ กันนิ่ง อึ้ง เหมือนร่างถูกดูดลงพื้น แต่ผมคุยกับลุงทุกวัน ลุงช่วยรับพัสดุให้ผมด้วยนะครับ พัสดุ น้องแน่ใจเหรอว่าได้รับของจากมือคน คืนนั้นกันกลับบ้านด้วยอาการสั่นกลัว เสียงขิมยังคงดังขึ้น คราวนี้ชัดขึ้นกว่าเดิม เขาตัดสินใจถือไฟฉายข้ามรั้วไปที่บ้านลุง บานประตูศาลาผลักเบาๆก็เปิดออก มีกลิ่นธูปลอยอ่อน และฝุ่นหนาทึบ เสียงขิมยังคงเล่นอยู่ ดังมาจากใต้ถุนบ้าน เมื่อกันก้มลงส่องเขาเห็นร่างหนึ่งกำลังนั่งดีดขิม โดยมีพัสดุหลายกล่องวางเรียงรอบตัว ทุกกล่องมีชื่อ กัน และลุงสายัน ไม่มีหน้า กันวิ่งหนีกลับบ้าน ล็อกประตูทุกชั้น เขาสั่นกลัวจนไม่อันเป็นนอน คืนนั้นเสียงขิมไม่ได้เล่นอีก แต่เวลา 6 โมงเย็น เสียงลุงดังมาจากหน้าบ้าน กัน กัน มีของมาส่งนะ เขาค่อยๆเปิดม่านหน้าต่าง และเห็นเงาดำที่ยืนหันหลังให้ ถือกล่องพัสดุ กล่องนั้นเปื้อนเลือด และมีเสียงดีดขิมดังมาจากในกล่องเอง รุ่งเช้า ตำรวจถูกเรียกมาที่บ้านลุงสายัน หลังมีคนร้องเรียนเรื่องกลิ่นเหม็นเน่า สิ่งที่เจอคือศพกัน นั่งพิงศาลา โดยมีโน้ตเล็กๆวางอยู่บนตัก ขอบคุณลุงที่ดูแลผมทุกวัน ผมขออยู่ตรงนี้ ฟังดนตรีของคุณลุงตลอดไป